คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าโลกเราเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยอำนาจที่เรามองเห็นกันจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเอ่อมันมีองค์กรลับอะไรบางอย่างที่ทรงอิทธิพลมากๆ ซ่อนตัวอยู่ คอยชักใยอยู่เบื้องหลังข่าวลือความเชื่อแปลกๆ ที่เราได้ยินกัน
อืม น่าคิดนะครับ
วันนี้นะคะเราจะมาลองเจาะลึกเรื่องพวกนี้กันค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเราจะใช้แนวคิดแบบเอ่อที่เรียกว่าภูเขาน้ำแข็งหรือ iceberg chart ค่อยๆดูกันไปตั้งแต่เรื่องที่แบบพอคุ้นคุ้นหูบนผิวน้ำแล้วดำดิ่งลงไปสู่เรื่องที่มันลึกลับซับซ้อนขึ้น เป้าหมายเราก็คือ สกัดเอาแก่นหรือมุมมองที่น่าสนใจจริง ๆ เกี่ยวกับองค์กรเหล่านี้ออกมาค่ะ
ใช่เลยครับ เราจะมาลองดูกันว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันต่างจากทฤษฎีสมคบคิดที่แบบโด่งดังมากๆยังไงบ้าง อะไรจริง อะไรแต่งเติม แล้วทำไมเรื่องพวกนี้มันถึงยังน่าสนใจอยู่ตลอดเวลา อืม
งั้นเริ่มที่ชั้นบนสุดเลยนะคะ ที่แบบผิวน้ำสุดๆ ชื่อที่ทุกคนต้องเคยได้ยินแน่ๆ อิลลูมินาติ ภาพจำคือสมาคมลับ คุมโลกอะไรแบบนั้น แล้วก็ไอสัญลักษณ์ตาที่มองเห็นทุกสิ่งบนแบงก์ดอลลาร์เนี่ยแหละค่ะ เกี่ยวไหมคะ
อ๋อ ครับ ถ้าตามประวัติศาสตร์จริง ๆ นะครับ กลุ่มอิลูมินาติเนี่ยก่อตั้งที่บาวาเรีย ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นู่นเลย ช่วงยุคเรืองปัญญา เป้าหมายแรก ๆ ก็คือส่งเสริมเรื่องเหตุผล ต่อต้านความงมงาย อิทธิพลศาสนาจักรอะไรทำนองนั้น แต่เอ่อสุดท้ายก็โดนปราบไปเร็วมากครับ ส่วนเรื่องระเบียบโลกใหม่ หรือสัญลักษณ์ตาที่เชื่อมโยงกันเนี่ย จริง ๆ มันเป็นเรื่องยุคหลัง ๆ แล้วนะครับ แทบไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มเดิมเลย แต่เหมือนถูกขยายความในเอ่อวัฒนธรรมป๊อปมากกว่า หนัง นิยายเกมอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้ว คือภาพจำที่เรามีอาจจะห่างจากจุดเริ่มต้นไปเยอะเลยนะคะ แล้วฟรีเมซอนล่ะคะ อันนี้ก็เก่าแก่เหมือนกัน เห็นว่าเป็นองค์กรภราดรภาพ มีพิธีกรรมลับ สัญลักษณ์ก็แปลกๆ วงเวียนไม้ฉาก แล้วก็มีสมาชิกดังๆ ในประวัติศาสตร์เยอะเลย อย่างจอร์จวอชิงตัน โมซาร์ท
ใช่ครับ ฟรีเมสันนี่รากฐานมาจากสมาคมช่างหินยุคกลางจริง ๆ เขาจะเน้นเรื่องคุณธรรม พัฒนาตัวเองช่วยเหลือสังคมอะไรแบบเนี้ยแต่ก็นั่นแหละครับ ไอ้ความลับของพิธีกรรมบางอย่างเนี่ยแหละ ที่มันเปิดช่องให้คนเอาไปตีความต่างๆ นานาว่า บูชาซาตาน ควบคุมการเมืองโลก ซึ่งเอ่อข้อมูลจริง ๆ ก็บอกว่าไม่ใช่นะครับ แต่ความลึกลับมันก็ยังอืมน่าดึงดูดเสมอ
นั่นสิคะ แล้วก็ยังมีกลุ่มอำนาจจริง ๆ ที่รวยมาก ๆ หรือมีอิทธิพลสูงที่มักจะถูกโยงเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ อย่างตระกูลรอธส์ชัยลด์ที่รวยมหาศาล หรือกลุ่ม Bilderberg ที่จัดประชุมลับของผู้ทรงอิทธิพลทุกปี
ครับผม พอมีความมั่งคั่งมีอำนาจ แล้วยังทำอะไรลับๆอีก คนก็อดสงสัยไม่ได้เป็นธรรมดาครับ
เอาล่ะค่ะ ทีนี้เราลองดำลึกลงไปอีกนิดนะคะ ตรงนี้เริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วค่ะ Bohemian Grove ค่ะ เคยได้ยินไหมคะ แคมป์พักผ่อนที่แบบลับสุดยอด กลางป่า Redwood แคลิฟอร์เนีย ที่เขาว่ากันว่าสงวนไว้สำหรับอภิสิทธิชนชายล้วนเท่านั้นด้วยนะคะ
อ๋อโบฮีเมียนโกรฟนี่ดังเรื่องความลับจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่ทำให้มันดังมาก ๆ ก็คือพิธีกรรมแปลก ๆ ที่เรียกว่า cremation of care หรือการเผาความกังวล ที่มีเผาหุ่นต่อหน้ารูปปั้นนกฮูกยักษ์ ยิ่งตอนที่นักข่าวอเล็กซ์โจนส์แอบเข้าไปถ่ายคลิปได้เมื่อปี สองพัน นะคะ โห ยิ่งเป็นเรื่องใหญ่เลย
ประเด็นสำคัญของ Bohemian Grove ก็คือคนที่เข้าร่วมครับ เพราะมีแต่ระดับผู้นำทั้งการเมืองประธานาธิบดี นักธุรกิจใหญ่ ศิลปินดัง ๆ คนก็เลยสงสัยสิครับว่า การที่คนระดับนี้มารวมตัวกันในที่ลับๆ แบบนี้เนี่ย มันมีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่า มีการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญของโลกกันในนั้นไหม คือความลับขนาดนี้มันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ให้ทฤษฎีสมคบคิดเลยครับ
ฟังดูเหมือนในหนังเลยนะคะเนี่ย แล้วอีกกลุ่มที่น่าสนใจมาก ๆ ในระดับความลึกพอ ๆ กัน Skull and Bones ค่ะ สมาคมลับในมหาวิทยาลัยเยล ที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เก่าแก่มาก แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องคัดเลือกสมาชิกเข้มข้นสุด ๆ เฉพาะนักศึกษาปีสุดท้าย
จุดเด่นของ Skull and Bones ที่คนพูดถึงกันมาก คือเครือข่ายศิษย์เก่าครับ ที่เรียกว่า Bonesman คือมีแต่คนดัง ๆ ผู้ทรงอิทธิพล อย่างประธานาธิบดีสหรัฐจอร์จ เอส ดับเบิลยู บุช จอร์จ ดับเบิลยู บุช หรือแม้แต่จอห์น แครีซึ่งเคยแข่งเป็นประธานาธิบดีกัน ก็เป็น Bonesman ทั้งคู่ แล้วก็มีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับพิธีกรรมแปลก ๆ ในตึกที่ชื่อ The Tomb เช่นแบบว่าต้องไปนอนในโลงศพ หรือต้องสารภาพความลับสุดยอดอะไรทำนองนั้น ก็เลยเชื่อกันว่าเครือข่ายนี้แหละ ที่มีอิทธิพลสูงมากในหลายวงการ ทั้งการเมืองธุรกิจ หรือแม้แต่หน่วยข่าวกรองครับ
โอ้โห ยิ่งฟังยิ่งดำดิ่งลงไปนี่ยิ่งเห็นความซับซ้อนนะคะ ทั้งเครือข่ายอำนาจ ทั้งความลับ จากที่เป็นแค่ตำนานอย่างอิลลูมินาติ มาถึงองค์กรที่มีอยู่จริง แต่ก็เต็มไปด้วยความลับแล้วก็สมาชิกที่ทรงอิทธิพลมาก ๆ อย่าง Bohemian Grove หรือ Skull and Bones